ในตอนนี้ดิฉันจะพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม และพฤศจิกายนของทุกปี คนในประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งปีนี้ประมาณ 6 ล้านคน จะได้รับจดหมายเชิญจากหมอบ้าน ให้ไปรับการฉีดวัคซีนฟรี ที่ที่ทำงานของหมอบ้าน หรือ คลินิกปฏิบัติการของแพทย์ประจำบ้านนะคะ ดิฉันขอเรียกว่าคลินิกก็แล้วกันนะคะ ซึ่งบางแห่งจะเริ่มฉีดให้ในคนในกลุ่มที่จำเป็น กลุ่มที่จะได้รับเชิญจะเป็นผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป แล้วนอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคปอด ตับ ไต หัวใจ โรคเบาหวาน คนที่มีภูมิต้านทานในร่างกายน้อย เพราะเคยผ่าตัดอวัยวะที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ คนที่เคยปลูกถ่ายไขกระดูก คนที่มีเชื้อ HIV คนที่เคยผ่าตัดม้าม คนที่เป็นโรคภูมิคุ้มต้านตัวเอง คนที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง หรือคนที่เคยฉายแสงมาก่อน นอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือ กลุ่มผู้มีอายุระหว่าง 6-18 ปี ที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนเรื้อรัง หรือคนที่เป็นโรคลำไส้อักเสบ นอกจากนั้นก็มีกลุ่มผู้พิการที่อาศัยอยู่ที่ศูนย์ผู้พิการ แล้วก็คนที่ติดเชื้อง่าย หรือคนที่เป็นโรคตับแข็ง กลุ่มคนชราที่อาศัยอยู่บ้านคนชรา ดิฉันจะนำคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ดิฉันจะพูดถึงจดหมายที่หมอบ้านส่งมา แล้วก็จะพูดถึงคำบางคำ ในจดหมาย ซึ่งจะเอามาอ่านแล้วก็แปล แล้วก็เนื้อความในจดหมาย เราจะเริ่มกันเลยค่ะ เท่าที่เห็นนี้ด้านซ้ายคือจดหมาย ที่จะระบุถึงตัวชื่อและนามสกุลของบุคคลที่มีสิทธิ์ได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี ซึ่งทางหมอบ้านของแต่ละบุคคลเนี่ยจะส่งจดหมายเชิญมาที่บ้าน ด้านขวามือนี่คือ ชื่อและที่อยู่ของหมอบ้าน ข้างล่างเยื้องลงมาทางซ้าย จะเป็นชื่อและที่อยู่ของผู้รับ โดยเขาจะระบุชื่อของแต่ละบุคคลเลยนะคะ มีชื่อแล้วก็นามสกุล แล้วก็วันเดือนปีเกิดของบุคคลคนนั้นเลย หลังจากนั้นก็จะบอกถึง การประกาศเรียกหรือจดหมายเรียก คำที่จำเป็นดิฉันก็ จะแปลออกมาให้ดู คำแรกนะคะ นี่ค่ะ Oproep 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 เรียกหรือว่าประกาศเรียก คำต่อไปนะคะ Griepvaccinatie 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 หมายถึงฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Griepprik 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 ซึ่งคำนี้ดิฉันจะชอบใช้เพราะว่ามันง่ายดี ต่อไปนะคะ betreft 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 เกี่ยวกับหรือสำหรับคนที่ชื่อและนามสกุลนี้นะคะ ต่อไป geboren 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 วันเดือนปีเกิดของผู้ที่ได้รับจดหมาย ต่อไปนะคะ geachte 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 แปลว่าเรียน คุณคนนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ brief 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 แปลว่าจดหมาย คำต่อไป nodigen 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 แปลว่าเชิญ คำต่อไป jaarlijkse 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 ทุกปีนะคะ คำต่อไป achternaam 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 แปลว่า นามสกุล คำต่อไป tijdvak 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 ความหมายของจดหมายฉบับนี้นะคะ ท่อนนี้สำหรับบุคคลคนนี้นะคะ วันที่เขาได้รับเชิญคือ วันที่ 10 Oktober ตุลาคม 2020 วัน Zaterdag คือวันเสาร์นะคะบรรทัดนี้ก็จะมีการแจ้งบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โคโรนาระบาด เขาก็เลยมีการแบ่งเวลานะคะ อย่างเช่นในช่องซ้ายนะคะ คนที่มีนามสกุลเริ่มต้นด้วย A จนถึงตัว G นะคะ ก็สามารถไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกา คนที่มีนามสกุลเริ่มต้นด้วยตัว H จนถึงตัว N สามารถไปรับการฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึงบ่าย 3 โมง แล้วคนที่มีนามสกุลเริ่มจากตัว O จนถึงตัว Z ก็ไปรับการฉีดยาตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงจนถึง 6 โมงเย็น และหลังจากนั้นเขาก็จะเตือนต่อไปว่า Let op สังเกตตรงนี้นะคะ คนที่อายุเกิน 13 ปีต้องสวมหน้ากาก จะไม่มีการฉีดวัคซีนให้หากไม่นำจดหมายฉบับนี้ไปด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ สวมใส่เสื้อผ้าที่สบาย ที่สามารถเลิกแขนเสื้อขึ้นได้สะดวก ต่อไป ถ้าคุณเป็นไข้หรือไอห้ามไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ต่อไปบรรทัดนี้ หากคุณอยู่ในระหว่างคอยผลตรวจโรคโควิด ห้ามมา ก็คือห้ามไปที่คลินิกหมอบ้าน ต่อไปนะคะ เขาก็บอกว่าไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสุขภาพ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะมาที่สถานที่ทำงานของหมอบ้าน หรือว่าคลินิกหมอบ้านได้ เราขอให้คุณแจ้งไปที่ผู้ช่วยของหมอบ้านอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วบรรทัดต่อไปนะคะ ความหมายของบรรทัดนี้นะคะ หากคุณไม่ต้องการที่จะฉีดวัคซีน ขอให้คุณกากบาท1ใน2ข้อความนี้ว่า เพราะเหตุผลอะไรคุณถึงไม่ต้องการที่จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แล้วก็เซ็นลายมือของคุณ แล้วก็ส่งจดหมายฉบับนี้กลับไปให้หมอบ้าน ทางเลือกที่1ก็คือ ฉันไม่ต้องการจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีนี้ แต่ปีหน้าขอให้เชิญฉันไปฉีดวัคซีน แล้วทางเลือกที่2 ฉันไม่ต้องการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ไม่ว่าปีนี้หรือปีไหนก็ตาม และอย่าส่งจดหมายเชิญมาอีก แล้วก็เซ็นแค่นี้นะคะสำหรับตัวอย่างและคำบางคำเรื่องการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ หากชอบวิดีโอโปรดกดไลค์กดแชร์หรือกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ในครั้งต่อไป อยากดูคลิปไหนกดดูได้เลย ผลงานอื่นของดิฉันติดตามได้ที่เว็บไซต์ rachaneevan.com ขอบคุณที่ติดตามค่ะ